当了爸爸再打 รอให้โตเท่าพ่อแล้วค่อยต่อยตี 当了爸爸再打 รอให้โตเท่าพ่อแล้วค่อยต่อยตี 儿子同邻居小孩打架，父亲怒不可遏的揪住儿子就打。ลูกชายไปต่อยตีกับลูกของข้างบ้าน คุณพ่อทำโทษลูกชายด้วยความโกรธเกรี้ยว 儿子同邻居小孩打架，父亲怒不可遏的揪住儿子就打。ลูกชายไปต่อยตีกับลูกของข้างบ้าน คุณพ่อทำโทษลูกชายด้วยความโกรธเกรี้ยว 边打边骂，小小年纪就打人。老子今天非好好教训你一下不可。บิดาสั่งสอนว่ายังเป็นเด็กเป็นเล็กก็ต่อยตีคน วันนี้พ่อต้องสั่งสอนลูก ให้ลูกหลาบจำ 边打边骂，小小年纪就打人。老子今天非好好教训你一下不可。บิดาสั่งสอนว่ายังเป็นเด็กเป็นเล็กก็ต่อยตีคน วันนี้พ่อต้องสั่งสอนลูก ให้ลูกหลาบจำ。
儿子痛得嗷嗷直叫，连连求饶。ลูกชายร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด และร้องขอความเมตตา 儿子痛得嗷嗷直叫，连连求饶。ลูกชายร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด และร้องขอความเมตตา 父亲气呼呼地责问：“你还敢打人不？”พ่อถามด้วยความโกรธ เจ้ายังจะกล้าต่อยตีคนอีกไหม父亲气呼呼地责问：“你还敢打人不？”พ่อถามด้วยความโกรธ เจ้ายังจะกล้าต่อยตีคนอีกไหม儿子哭着回答：“现在不敢打了，等长大当了爸爸再打。”ลูกชายร้องไห้และตอบว่า ตอนนี้ไม่กล้าแล้วครับ รอให้โตเท่าพ่อก่อน แล้วค่อยต่อยตี儿子哭着回答：“现在不敢打了，等长大当了爸爸再打。”ลูกชายร้องไห้และตอบว่า ตอนนี้ไม่กล้าแล้วครับ รอให้โตเท่าพ่อก่อน แล้วค่อยต่อยตี ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ